อืม อร่อย สวัสดีครับ พบกับผมทัศน์ครับ ในช่วงทำกินเองครับผมวันนี้ เราจะมาทำเมนูข้าวโพดทอดใส่พริกแกงนะครับผมเมนูวันนี้นะครับผมเป็นเมนูง่ายๆ สามารถทำตามได้แล้วก็ทำให้คนในครอบครัวทานได้ครับผมก็เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าวัตถุดิบที่ใช้นะครับก็จะเป็นข้าวโพดเหลืองนะครับผมแล้วก็จะมีแป้งนะครับผมเป็นแป้งสาลีหรือแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปก็ได้นะครับ แล้วก็พริกแกงหยาบนะครับผมเผ็ดหยาบนะครับแล้วก็ผงนัว น้ำตาลทรายครับผม วัตถุดิบพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับครับเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ อันนี้พริกแกงพริกแกงเผ็ดหยาบนะเพื่อนๆนะ เราใส่หนึ่งช้อนก็พอครับ
Okay.
นี่นะครับผม อันนี้ในอัตราส่วนของแป้งก็คือแป้งเราจะใช้สามขีดนะครับแล้วเราจะใช้พริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม อันนี้ผงนัวครับผมใส่มากอร่อยมากครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ใส่ไปเลยครับ อ่าพอเราใส่ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำนะครับผม ครับหลังจากที่ใส่น้ำเสร็จเราก็ คนเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับขยี้พริกแกงให้ละลายไปกับน้ำนะครับผม ใส่แป้งทอดกรอบนะครับผม น้ำเราไม่ต้องใส่เยอะทีเดียวนะครับค่อยๆเติมครับผมหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยครับ คนให้น้ำกับแป้งเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมอย่าให้เป็นก้อนๆนะครับ ความเหลวของแป้งจะประมาณนี้นะครับเพื่อน นี่นะครับผมอย่าให้เป็นน้ำมากเกินไปเพราะเวลาเราทอดแล้วเดี๋ยวไม่เป็นชิ้นนะครับ โอเค ครับผมพอเราผสมแป้งเสร็จนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาหั่นข้าวโพดกันเลยนะครับผม โอเค แป้งที่เราผสมไปเมื่อกี้นะครับที่ใช้แป้งสามขีดนะครับผม จะใช้ข้าวโพดอยู่ประมาณสามฝักนะเพื่อนๆนะ ถ้าน้อยเกินไปก็เดี๋ยวจะไม่อร่อยนะครับแล้วก็ถ้า มากเกินไปก็เดี๋ยวมันจะไม่เป็นชิ้นนะครับผมข้าวโพดของเรา พอเราหั่นเสร็จนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวเราก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ข้าวโพดไปในแป้งเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็คลุกเลยนะครับผม อ่า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะกันเลย ผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนนะเพื่อนนะ แล้วก็ใช้ไฟปานกลางนะครับผม ที่เราทำไปนี่ทานได้ทางครอบครัวเลยนะครับ แต่ถ้าใครจะทำขายนะครับ เพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับ นี่เลย หยอดไปเลยนะครับ ให้มันเป็นแผ่นสวยงามนะครับผมนี่เลย อ่า นี่เหลืองได้ที่แล้วนะครับผม เหลืองทองน่ากินมากครับ เรียบร้อยครับผมวางไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับผม ข้าวโพดทอดสูตรพริกแกงโบราณของเรานั่นเองครับ เรียบร้อยครับ ข้าวโพดทอดสูตรพริกแกงนะครับผมเพื่อน เดี๋ยวเรามาชิมว่าอร่อยไหม <laughs> อร่อยแน่นอนนะครับผมรอเล่นเพราะว่าสูตรที่ผมบอกนี่คือ อร่อยแน่นอน เพราะว่าผมทำขายอยู่นะเพื่อนนะ นี่ฮะ พอเราใส่ข้าวโพดเยอะมันก็จะน่ากินแบบนี้นะครับผม ชิมครับ อืม อร่อย อร่อยครับผม แล้วก็กรอบด้วยนะเพื่อนๆแล้ว ทานแล้วร้อนยิ่งอร่อยเลยนะครับ ครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับข้าวโพดทอดใส่พริกแกงนะครับผมทำไม่ยากเลยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำเมนูอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธนัทโพทะเลไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ